และที่น่าสนใจนะและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ
ครับ
อ่ะ
หลังการเลือกตั้ง เพื่อไทยจะไปตั้งรัฐบาลร่วมกับก้าวไกลก็มีข้อจำกัดก็ทำไม่ได้
ครับ ครับ
นั่นก็ยิ่งเป็น
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ตอกย้ำว่าแม้แลนด์สไลด์เผลอๆจะไม่ได้เป็นรัฐบาล
ครับ ครับสิ่งหนึ่ง
ไอ้ตรงนี้จริงไหมฮะไอ้ตรงนี้จริงไหม
ครับจริงครับสิ่งหนึ่งซึ่งลุงป้อมจะได้ประโยชน์จริงๆนะครับก็คือว่าอันนี้เป็นบุคลิกของตัวลุงป้อมเองคือลุงป้อมเป็นคนอ่อนตัว
ฮะ ฮะ ฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลเป็นได้เงื่อนไขเดียวครับคือจะต้องร่วมกับพลังประชารัฐเท่านั้นครับซึ่งวันนี้พลังประชารัฐอ่อนตัวกว่ารวมไทยสร้างชาติแน่นอน
คือ อืม ค่ะ
โอเค
อืม
แต่เพื่อไทย
ครับผม ครับ
อย่างไรก็จับมือตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลไม่ได้เพราะจุดยืนทางการเมืองเพราะนโยบายทางการเมืองเพราะเข็มมุ่งทางการเมืองมาคนละเข็มมุ่งใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ครับไม่ได้ครับ ครับ นะเพราะเจ้าของพรรคเขารู้ดีครับว่าเขาจับมือกับก้าวไกลไม่ได้ครับ
อืม
ไม่กล้าจับใช่ไหมล่ะ
ไม่กล้าจับนะครับจับเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมีงานงอกตามมาอีกหลายงานครับผมเพราะนั้นจับไม่ได้เด็ดขาดครับผม
โอเค โอเคโอเค
ครับผม ครับ
สรุปก็คือ อาจารย์สมชัยเกษกิจเรื่องยุบพรรคการเมืองเตะตัดขาเบรกเกมคู่ต่อสู้
ครับ ครับ
จะหมายถึงเพื่อไทยหรือก้าวไกลหรือทั้งคู่ฮะ
ครับ
หรือแค่เป็นเรื่องที่คิดกันเยอะเกินไปนิดหนึ่ง
หมายถึงพรรคก้าวไกลครับ ถ้าดูคำร้องปัจจุบันท่านคงหมายถึงพรรคก้าวไกลครับ
อืม
โอเค
ครับ
โอเคถ้ายุบพรรคก้าวไกลเพื่อไทยก็ยิ่งได้ประโยชน์สิครับ
ครับ ครับ ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ยังไงก็ไม่แลนสไลด์ไงครับแล้วก็มาจับมือกับพลังประชารัฐตั้งรัฐบาลอยู่ดี
โอเค
อืม
โอเค
ครับผมครับครับ
ขณะนี้ความเคลื่อนไหวของบรรดาสสจะย้ายเข้าคอกไหนมันก็ยังไม่ชัดนักต้องรอสักครู่มันไม่ปัจจุบันทันด่วนใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ คือ ผมเรียนเลยนะครับว่าการที่สสเขาจะย้ายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยนะครับมันอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยต้องทำบ้านให้น่าอยู่ด้วย
ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยนะครับประเด็นที่หนึ่งรวมไทยสร้างชาติเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่ามีตังค์
ครับ
นะครับเท่าที่ผมทราบนะวันนี้นะครับเพิ่งเห็นอยู่เจ้าเดียวนะครับได้ข่าวว่ากำลังจะรอเปิดตัวอีก
อืม
2-3 เจ้าต้องให้เห็นก่อนว่ามีตังค์
อ๋อ
นะครับแล้วจะต้องเป็นตังค์ในระดับที่ยิงสู้กับภูมิใจไทยได้อย่างสนุกด้วย
อืม
นะครับ
อืม
อืม
ประเด็นที่สองต้องการันตีว่ามีบทบาทในพรรคผ่านเก้าอี้ปาร์ตี้ลิสต์ต้องไม่ต่ำกว่าอันดับ 10นะครับอันนี้การันตีแล้วอันที่สามต้องการันตีว่าเป็นรัฐมนตรีแน่นอน
ครับ โอเค
นะครับไม่งั้นบ้านใหญ่ไม่มาครับไม่มีความจำเป็นต้องมาอยู่ที่เดิมเขาก็อยู่ได้ครับนะครับ
โอเค โอเค อ่ะ
ครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับดร.ธนพรขอบพระคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับพี่ดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนายกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะดร.ธนพรศรียากูลวิเคราะห์มาแบบนี้อย่างน้อย 3ประเด็นหลักๆ
เป็นนักวิชาการที่วิเคราะห์แบบเข้าใจธรรมชาติของนักการเมือง
เข้าใจแบบรู้อะ
ผมตั้งข้อสังเกตนะ เป็นนักวิชาการที่วิเคราะห์แบบรู้จักนักการเมือง
เป็นอย่างดี
เป็นอย่างดี
เข้าใจธรรมชาตินักการเมืองว่าเขาคิดอะไรอยากทำอะไรและจะเดินยังไง
โอเค
อ่ะ